สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเราจะมาทำเป็นตัว Endo Care นะคะ Endo Care ลักษณะของมันเป็นยังไง ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ
ฉีกไปทั้งแผงเลยฉีกไปทั้งแผงเลย
วิธีต่อไป หนึ่งอันเนี้ยมันจะมีประมาณ7อันไม่ใช่ประมาณ7อัน1เดือนใช้ได้แค่14โดส นั่นแปลว่าสำหรับเขาใช้เช้าเย็นใช่ปะมันจะใช้อยู่ที่ประมาณ7วัน แต่ถามว่าเนี่ยสิวว่ามันขึ้นเยอะก็จริงแต่ผดมันลดลง วิธีการใช้ก็คือดีก่อน แล้วก็สวมปลอกเข้าไป เสร็จแล้วก็
คนงานจะอยู่ได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนซื้อไม่ผิด
เดี๋ยวนะ
ยอมเอ้ยโฆษณาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้รู้สึกว่าขาดแคลนหรือว่าบกพร่อง แต่ครีมหน้าขาว
คือ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราเนี่ยดำ
มันต้องแบบหักนี้ได้แล้ว อ่ะพอเสร็จแล้วก็
ส่วนรถรุ่นใหม่
เราก็ต้องดูก่อนว่ามันมีเศษผงลงไปหรือเปล่าแล้วเราก็เทลงฝ่ามือ
ก็เลยนำพาสู่การซื้อเครื่องใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
อ่ะพอลักษณะออกมาจะเป็นอย่างนี้ ต้องใช้ให้หมดนะคะ ห้ามเก็บไว้เนาะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็แต้ม5จุด แล้วก็ตรงที่เราเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทา อย่างเงี้ย ทาเลย เสร็จแล้ว อันดับต่อไป คือการลงเครื่องค้อนนะคะ ฝั่งนี้เย็น เราก็วนหน้า วนอย่างเงี้ยค่ะ วนหน้า วนไว้ เนี่ยค่ะ วนตรงที่เราเป็นสิว แล้วก็วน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  ปกติแล้วจะแค่ทาอย่างเดียวจะไม่มีเครื่องวนนะคะ เพราะว่า เครื่องเพิ่งได้มา แต่ก่อนจะมีเครื่องเย็นอยู่เครื่องนึง ซึ่งตัวนั้นน่ะเราใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็วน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 เนี่ยค่ะ วน วนวนวน
เครื่องละเท่าไหร่บอกไปด้วย
ค่ะ เครื่องตัวเนี้ย มันจะอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ ให้ดูวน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 
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่า ซึ่งมันจะมีทางด้านร้อน ทางนี้ร้อน ฝั่งนี้เย็น ซึ่งหน้าฉันจะใช้ได้แค่ร้อนเท่าเย็นเท่านั้น จะใช้ร้อนไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราเป็นคนหน้าแพ้ง่าย คนหน้าแพ้ง่ายต้องใช้ของเย็น ขนาดล้างหน้าต้องใช้น้ำเย็นเลย แล้วก็ทาแค่นี้ค่ะ วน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  ก็เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าใช้อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้เอง ปากเจ็บเนาะตัวเองเนาะ แล้วก็แค่นี้เอง แล้วก็ ทาวนๆ การทำแบบนี้คือการช็อกนะคะช็อกผิว ให้มันแบบว่ากระชับรูขุมขนแต่เครื่องเนี่ยมันยัง warm ไม่เต็มที่เนาะมันก็ยังเย็นได้เต็มที่ เป็นสิวอะดูมันขึ้นดิ มันขึ้นตามลายผมเนาะสำหรับคนที่ปล่อยผมอะไรเงี้ยก็จะเป็นเหมือนเราเนี่ยแหละให้ดูแต่ให้ดูไกลๆ เนี่ยเราก็วนผิวคือไม่ได้เป็นคนผิวสวยเลิศเลอ perfect ขนาดนั้นนะตัวเองแต่ก็อยากจะบอกว่าแบบว่ามันก็ดีกว่าแต่ก่อนว่าที่มันเป็นผดแบบขนาดนั้นใช่ป่ะ เราก็วนที่มันเราเป็นสิวอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงที่เราเป็นสิวหัวสิวเราก็ช็อกไว้อย่างนี้ แค่นี้เองนะคะก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมา ทำอะไรให้ดูอีกตัวนี้ก็ฝาก คือถามว่าเอนโดเนี่ยมันดียังไงราคามันสูงก็จริงแต่ระยะเวลาในการใช้อะค่ะเราไม่ต้องใช้เยอะเนาะอย่างบางครีมบางตัวเราก็ต้องใช้ขนาดว่าเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยเราใช้แค่14 โดสเราแนะนำเลยและ3 โดสทำไมถึงแบบทำไมพี่หนิงเชียร์ขนาดนี้คือจะบอกเห็นผลจริงๆแล้วก็สำหรับคนที่แพ้ฝุ่นแพ้อะไรแพ้ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแนะนำเลยแนะนำจริงๆตัวเนี้ยจะเป็นตัวเพิ่มใยมันมาจากสเปนนะตัวเองคือแบบว่า มันเป็นสินค้าที่นำเข้ามาแล้วแบบว่าไม่ได้ผลิตในไทยนะคะมันเป็นของที่ผลิตต่างประเทศเนาะ เราก็อยากจะบอกว่า มันเป็นสำหรับคน จะบอกเล่าก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ นักวิทยาศาสตร์หรือว่าแพทย์ต่างประเทศเนี่ยเขาจะให้สำหรับคนที่โดนเลเซอร์หนักๆหรือว่าเป็นโรคผิวหนังอ่ะ เนี่ยเขาให้อันเนี้ยใช้เนาะคืออยากจะบอกว่ามันฟินตรงที่ว่าเฮ้ย คนไทยอ่ะยังไม่ได้เจอครีมอะไรที่มันเป็นแบบนี้สักเท่าไหร่อยากจะบอกว่าเฮ้ยคนที่คิดว่าเฮ้ย ราคา1,000 กว่าบาทคุ้มเหรอกับแค่นี้ คุ้มมากเพราะว่า1 เดือนคุณใช้แค่นี้แล้วภายใน1 เดือนหน้าคุณดีขึ้นแบบว่าหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสเตียรอยด์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคืออยากจะบอกว่าอันเนี้ยโรงพยาบาลใช้นะคะไม่ใช่แบบกะโหลกกะลานะอยากจะบอกว่าเป็น โรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยเขาใช้สำหรับคนที่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็แบบเป็นแบบแพ้อะไรแล้วแบบว่าคนที่แบบโดนเลเซอร์มาหนักๆอะไรอย่างเงี้ยแพ้ผิวหนังแล้วก็พวกที่เป็นแผลอะไรเงี้ยมันจะหายไวมากๆตัวนี้เป็นตัวสมานที่เร็วที่สุดคือถามว่ามันเป็นดีที่สุดหรือเปล่าในตอนนี้แค่จะบอกว่ามันคือดีที่สุดสำหรับเราที่ใช้ณปัจจุบันเนาะถ้าเป็นครีมทาหน้าแล้วก็บวกกับ ปัจจุบันอะเรา กินวิตามินลดสิวด้วยแล้วก็ใช้ตัวนี้ควบคู่ไปอย่างที่บอกว่าวิตามินลดสิวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยแบบว่าเต็ม 100% นะคะตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้ผิวหน้าเรามันดีขึ้นเนาะ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย6 นาทีกว่าแล้วนะคะคนถือมันเมื่อยพอดีเราไม่ได้ถือเองเนาะโอเคแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบาย